โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผมกับเปาสายบันเทิงแล้วก็พี่บิ๊กแฟนเพจเนาะเจ้าของเพจดังจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มาช่วยลงแขกพี่แกเกี่ยวข้าวครับนี่ <laughs> นี่
รอ
ข้าว
รอให้ว่าจะชวนมากินมากินส้มตำที่นาครับแต่โดนหลอกมาให้มาช่วยเกี่ยวข้าวครับ
ส้มตำ เกี่ยวข้าว ก็พอดีก็ก็แวะซื้อเคียวข้างร้านข้างทางนี่นะครับ ก็ก็วันนี้ก็ประมาณ ประมาณสองไร่ได้ไหมครับ
แต่ตอนนี้แขกที่จะลง
อ๋อพี่เต๋า
เที่ยงแล้วยังไม่มาเลยครับฝากไปถึงคนที่จะมาช่วยด้วยนะครับ
โอ้ พี่เต๋า
หายหมดเลยครับตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวผมลุยกับจานเปาก่อนครับฝากติดตามเพจของจานเปาด้วยนะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม
เอาลุย
เอา
ตายายเด้อ ในโกนเจ้าหมดเจ้าเจ้าเจ้าเอ้ยก็เนี่ยปรับเจ้าที่เจ้าทางเลยฉะนั้นนี่บ้านเราเจริญ
อืม
ลูกหลานมาเกี่ยวข้าวนี่ก็ขอให้ได้ข้าวเยอะๆเด้อพี่น้อง
มา
ชาวเกษตรกรทุกคนทุกท่านนั่นแหละปีนี้น้ำดีข้าวดี
บอดบูร
บอดบูรบอดบูร
บอดเสาเจริญเนอะตาใหญ่เอ้ย
อืม ในจรูดมือแต่โอ้บ้านเราบ้านยุด
อืม กลม
ลุเที่ยวงานช้าง
อืมรองานกลาง
ตาใหญ่เอ
อ่ะ อัน้
ย
อันบืนมาไปตั้นเนาะอย่าจั่ว
โอ้
เอออืม
เนาะโอ
อืม้
โอ้เด้อ
โอ้
เด้อโมเด้อตายาย
เด้อเนาะ
อย่าเพิ่งเมาก่อนลูกหลานเด้อดูแลลูกหลานด้วยวันนี้เกี่ยวข้าว
อืม
การเจ้าจะแกะข้าก็
อืม
โอ
อัน้ จุโจอันจะบึดแท้วีวีเนาะฝั่งฝั่งซวยเนาะไป
อืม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 
อย่างนี้
บ้าน อันบึดแท้บึดซาวีวี
อาจารย์เปาก็
อันกนาก็ก็มางานก็ว่าก็บืนคราวีวีเดินอันไอ้บีบีอันดะวีวีคราวีวีเด้ออย่าจัว
อาจารย์เปาก็จะเป็นฝั่งภาษาสวยนะครับฝั่งผมก็จะเป็นภาษาเขมรสุรินทร์บ้านเราก็จะมีเขมรสวยลาวนะครับพี่น้องหลายคนไม่ไม่รู้ก็อาจจะนึกว่าเราเป็นชาวต่างชาตินะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวกันครับพี่น้องครับจวด
สวยครับสวย ไปครับ
เดี๋ยว
จวด
เราเรียเอ้ย
จองน้ำนิ่ม
เราเรียเอ้ย นะจ้าเซ่ดู
อย่างเรนะจรูตรองตันลุบโย
เอ อ
มันรองรัวตันลุบ
เราเรียเอ้ย
จานโอ้โห เยอะเยอะเลย พอมีแรงไปต่อด้วยนี่
จานนะ
โอ้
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 ดับเลียให้ดับเลียให้
ยื
จานนี้ครับผม
โอ้ครับ ตกใจหมด
อุ้ยน้ำครับ
นึกว่าจะพึ่ง
ว่าอีสานเขียว
โอ้ฝีมือเอ้ยมัดนี่เซียนนี่
ต้องหักคอ
นี่ครับนี่เดี๋ยววิธีการมัดข้าวนี่
จันเป่าจัน
อ่าอย่างนี้ แล้วก็ม้วนเลย ม้วนเบาๆเลยเดี๋ยวข้าวมัน ข้าวมันจะแตกแล้วก็หลุด ปึ๊บ
มีหน่วยบินโดรนด้วย
แล้วก็ เอาฝั่งนี้ลงเอาฝั่งนี้ลง
มีผ้าพื้นนี้แล้วก็ผ้าหนึ่งทับ
อ่านั่นแหละ
ใช่ใช่ ไม่ไว้
ให้
เออ
พอ
ให้
จัดมาแบบเป็นคนแบบเฮ้ยไหนเราเกี่ยวแบบไรวันดูสิ
แล้วแล้วใครเป็นคนเกี่ยว
ผมเกี่ยว
อ๋อครับผมนี่ถ้าโบราณโบราณนะนี่เขาเรียกว่าพี่เต๋าทิ้งลูกเขาบอกเนี่ย
อืม
อันเนี้ยเกี่ยวไม่หมดแล้วทิ้งลูกทิ้งหลานไว้ข้างหลังเนี่ยเขาบอกเขาจะแซวโอ้ยทิ้งลูกไว้เต็มเลยเนี่ยคือเกี่ยวไม่หมดครับ
เกี่ยวไม่หมดใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอืม
เป็นสุภาษิตเอ่อคำบังเคย
เอวเนาะ
หวานเจี๊ยบ
เหมาะจีเลย
หวานเจี๊ยบ
อืมเฮ้ย
อะไร
อืม
อะไรจะสเปรย์หมด
หวานเจี๊ยบ
ใครเอาสเปรย์มาเกี่ยว ตายอยู่ในบท
เฮ้ย
ไอ้ยา
สุดมีสุดมีสุด
ที่นี่น่ามาเกี่ยวข้าวเนาะ
มีมีขาอ่อน แขนขาอ่อนแรง
แสดงจากชีวิตจริงเอ้ยไม่ใช่ โอ้ acting ได้ acting ได้
จะถีบเช็ดไปด้วย เกี่ยวด้วย
ครับวันนี้ก็มาเถียงนาพี่บิ๊กนี่แหละครับมีมาอันนี้ก็พี่โคนันก็หมัก เพราะว่าจะทอดแล้วก็มี ต้มยำเครื่องในด้วยนี่ ก็พี่บิ๊กจัดมานู่นนู่นเจ้าของเขาบอกว่ามากินส้มตำแต่ทีนี้เขาบอกให้เอาเคียวมาผมก็งงแล้วแหละมาถึงข้าวสุกก็อ๋ออย่างนี้นี่เอง ครับผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ว่ามีเมนูอะไรบ้างก็มีส้มตำมีทอด น่าจะย่างแล้วก็ ต้มยำครับโอเคครับนี่เป็นไร
ขายดีจัด
หันมาทันหนู
ในนั้นหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ย ไม่ใช่นะ
หน้าบ้านขอเสื้อก่อน
พริกสด แล้ว
สบายสบาย
บ้านด่านเยอะครับหนู
นี่ไม่ได้นอนเป็นเดือนเลย จนแบบ ไม่ได้อยู่กันเลยไม่ได้ซ้อมได้สูบเอาไว้ ถ่ายคลิปอยู่ไหนก็ อยู่ไหนก็ถ่ายคลิป จะถามว่าขาวเหมือนใครหรือเปล่า
ก็เที่ยวไทยด้วยนะ
ฝั่งนู้นคนหายเยอะไง
แต่แต่
เข้าป่าแล้วก็หลง
ขั้นตอนเยอะเนาะ
ครับเยอะเยอะ
แต่แต่ถ้าเป็นใต้แบบก็แค่ทีเดียวก็โอเค
เขมร
จบแล้ว
เขมรค่อนข้างที่จะ มีพิธีกรรมเยอะมาก
ทุกขั้นตอน
พิธีกรรม คือ หลายศาสตร์หลาย
เออตายายยายตาหกบาจุงกดเจ้า รามถึงนู่น เลยแซวเหรอ มีดอล
โอ้ โอ้ มันน่าจะเซฟหลายเนาะ
แซ่บหลายค่ะ
บอก
ดูจากหน้าดูว่าลูกค่ะ มันมือมือกี่
มันแล้วและมันแล้ว
เออเออมือมือกี่เออน้องหอย
พี่ทำเองเลย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแม่เอาของให้หนูก่อนนะ
ผมครับขอขอขอสิบสิบบาท
ได้ครับ
ผมบอกแล้วว่าใครพามามาคนเทน
โอ้ยสิบบาทบ้าน
อะไร
ลูกพี่ขนาดนี้เลยวะ
อ๋อ
มาเร็วมาเร็ว
จะกินฮะกิ่งโม่แต่
สิบบาทมันร้อนกินยาก
นั่ง
จัดเปล่า
มาลงมาลงมา
หกโล
มาครับมา
กินก็มีกินเลยพี่ไม่กินกินเลย
ใครเอาข้าวบ้างเอาข้าวไหม
ยัง
โอ้นี่ครับเกี่ยวข้าว
เอาไก่ลงมา
ซุปนา
นั่นเหรอ
ซุปนา จะกินอะไรครับซุปนาครับซุปนาครับ
เอาอะไรลูกเอาปลาอะไรแค่นี้นี่มานั่งนั่งกับปลา
โอเคเนาะก็คลิปประมาณนี้แหละบรรยากาศเกี่ยวข้าว
ลูกมา
คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเนาะอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์มา หรือว่าคิดถึงบรรยากาศนี้ก็กลับมาบ้านเนาะโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
เอาเที่ยง
นะกินกินข้าว